สวัสดีครับ ผมช่างอิดร้าน ไอทีอิเล็กทรอนิกส์อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับคลิปนี้จะเป็นวิดีโอการนำเสนอบอร์ดไดนะครับ บอร์ดไดที่เรามีวางจำหน่ายที่ร้านณปัจจุบันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะมีหลายรุ่นกว่านี้นะครับ แต่บางรุ่นเนี่ยก็คือยังอยู่ในขั้นตอนการผลิตนะครับ การแนะนำก็คงจะเป็นคลิปถัดไปกันแล้วกันนะครับ อันนี้คือมีในสต็อกนะครับ บนโต๊ะนี่คือมีในสต็อกนะครับ สั่งมาก็คือจัดส่งได้เลยนะครับเอาตัวแรกเลยเลยกันครับ ตัวแรกก็คือ Yamaha P สามพันห้า EXE นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ต้นแบบมาจากวงจร Yamaha สามพันห้าร้อย นะครับ Yamaha P สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวที่สองจะเป็น YA ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับสองตัวนี้จะเป็นวงจรเดียวกันนะครับ P สามพันห้าร้อย EXE เนี่ยบอร์ดหนึ่งเนี่ยสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ YA ศูนย์เก้าศูนย์ บอร์ดหนึ่ง 400 บาทนะครับ ความแตกต่างก็คือว่า YA ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบดึงมาทั้งวงจรนะครับ ก็คือมีปรับกระแสได้นะครับ มีวงจร วี ไอ limiter วี ไอ limiter ก็คือวงจรที่ตรวจจับกระแสของภาค output นะครับ ว่า output ทำงานเยอะไหมนะครับ ถ้าทำงานเยอะเกินไปนะครับ ในจุดที่เราตั้งไว้เนี่ย มันก็จะลดการทำงานของบอร์ดลงนะครับ ส่วนตัวที่สามที่สี่นี่นะครับ จะเป็นวงจรเดียวกันนะครับ เป็น i series นะครับ จะเป็น i สองพัน กับ i สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้หนึ่งนะครับสองตัวแรกเนี่ยนะครับ จะเน้นที่แบบว่าใช้งานง่ายสะดวกใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรเยอะนะครับ ก็ขนาดเราพูดได้ประมาณสัก แปด คู่นะครับ ก็เพียงพอกับการใช้งาน แล้วก็ไฟที่ใช้เนี่ยนะครับ ก็สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ ร้อย โวลต์นะครับ บวกลบ ร้อย โวลต์นะครับ ส่วน i series เนี่ยนะครับ จะเป็นรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับไฟสูงนิดนึงนะครับ มันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อว่าไฟสูงกว่า แปดสิบ โวลต์นะครับ เพราะว่าวงจรนี้มันจะมีวงจรในส่วนของ cascode นะครับ มันจะมี R มี Zener นะครับ ที่เป็นชุด cascode มันจะทำงานได้ดีกับไฟสูงๆนะครับ i สองพัน เนี่ยจะเป็นไดสองชั้นนะครับ ไดสองชั้น ปรับกระแสได้นะครับ ปรับกระแสได้ แล้วก็ i สามพันห้าร้อย เนี่ยเป็นไดสามชั้นนะครับ ปรับกระแสได้เช่นเดียวกันนะครับ ความแตกต่างก็คือว่า i สามพันห้าร้อย เนี่ยมันจะมีชุด balance นะครับ balance input ด้านหน้านะครับ ก็ไม่ต้องต่อ balance ข้างนอกนะครับ สามารถต่อสัญญาณจากมิกเซอร์จาก cross อะไรพวกนี้ฮะเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มี volume i สามพันห้าร้อยเนี่ยนะครับ มันจะมี balance ในตัวนะครับ มี balance ในตัวแล้วก็มีชุด buffer op amp นะครับ ก็ตัวนี้ i สามพันห้าร้อย จะจะออกแบบเหมือนแอมนอกนะครับ ก็คือชุด main amp เนี่ยจะ gain ต่ำนะครับ แล้วก็มา boost input เอานะครับ ขับได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ i สามพันห้าร้อย จะราคาบอร์ดหนึ่ง หกร้อย บาทนะครับ ส่วน i สองพัน ราคาบอร์ดหนึ่งก็ ห้าร้อย บาทนะครับ ทั้ง สี่ บอร์ดเนี่ยนะครับ จะมีวางที่ตัวแทนจำหน่ายก็คือร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับไพศาลบ้านหม้อไพศาลโคราช ไพศาลขอนแก่นนะครับ ก็จะราคาเดียวกันกับสั่งตรงจากที่ร้านนะครับ สะดวกที่ไหนก็อุดหนุนที่นั่นครับ นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้ TTR ศูนย์ เจ็ด ครับ วงจร วงจรที่ฮิตกันในเน็ตนะครับ นะครับ ก็ตัวนี้ก็เหลือไม่เยอะครับ บอร์ดหนึ่งสามร้อยบาท ไม่ต้องปรับแต่งครับบอร์ดนี้นะครับ ต่อไฟต่อสายถูกใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีตัวปรับ bias นะครับ แล้วก็ตัว i1000 นะครับ i1000 เนี่ยจะเป็นตัวตัวเล็กในตระกูล i series นะครับ ตัวนี้จะจะเน้นจะเน้นความง่ายความถูก ตัวนี้มันบอร์ดหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่า เน้นง่ายประหยัดเสียงดีครับตัวนี้ i series เสียงดีนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็นวงจร เจ บี แอล นะครับ อ่าวงจร เจ บี แอล วงจรนี้จะเป็นวงจร เจ บี แอล อ่า เป็นเครื่องเสียงรถยนต์ครับ เครื่องเสียงรถยนต์แล้วเราเอามาดัดแปลงทำให้มันใช้กับไฟสูงได้ นะครับ ตัวนี้เสียงกลาง นะครับ เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยนะฮะตัวนี้ชัดนะครับ ชัดมากนะครับ ส่วนใหญ่เอาไปขับมอนิเตอร์นะครับ ขับมอนิเตอร์ขับ horn อะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้ใช้ดี สามร้อยห้าสิบ บาทครับบอร์ดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็เด็ดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวงจรเดียวกันกับ บอร์ดนี้นะครับ บอร์ดนี้คือบอร์ดอ่า อะไรล่ะ JBL สามพัน นะครับ แล้วก็บอร์ดนี้เป็นบอร์ด JBL Servo นะครับ ตัวนี้เป็นวงจร JBL เหมือนกัน แต่ว่า เรามาดัดแปลงใส่ Servo นะครับ แล้วก็ใส่ Balance Input นะครับ ก็เสียงไม่เหมือนกันนะครับ สองบอร์ดนี้วงจรในการจะเสียงไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะออกหวาน นิ่มๆนะครับ กลางชัดๆนะครับ เบสไม่ดุครับตัวนี้เบสนิ่มฟังในบ้านสุดยอดเลยตัวนี้นะครับ ก็ อีกบอร์ดหนึ่งนะครับ ที่มีของตัวนี้ก็คือ อ่ายามาฮ่า บอร์ด bridge นะครับ บอร์ด bridge บี ที ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับ ก็วงจรยามาฮ่าทั่วๆไปนะครับ เหมือนบ้านหม้อทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้สไตล์เสียงก็จะ ดุดันนะครับดุดันแล้วก็กระเดื่องจะเด่นนะครับ เป็นได้สองชั้นนะครับ เป็นได้สองชั้น เป็นบอร์ด bridge นะครับ พวกนี้จะสำหรับประกอบแอมที่มันที่เราต้องการกำลังวัตต์สูงๆหน่อยนะครับครับเบสนะครับ ออกงานอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้บอร์ดหนึ่งเก้าร้อยบาทครับ ตัวนี้เป็น บี ที พันสอง นะครับ บี ที พันสอง นี่จะเป็นบอร์ด bridge เหมือนกันนะครับ เหมือน บี ที ศูนย์ เก้า ศูนย์ นี่แหละ แต่ว่า บี ที พันสอง มันจะมี บี ที หนึ่งพันสองร้อย บี ทู นะครับ ตัวนี้จะใส่ output ได้ประมาณ สิบ คู่นะครับ สิบ คู่ก็ bridge ในตัวครับ นะครับ ไม่ต้องปรับกระแสนะครับ ตัวนี้ก็คือตั้งไว้ให้เสร็จสรรพแล้วมีป้องกันลำโพงในตัวนะครับ มีป้องกันลำโพงในตัวแล้วก็มีชุดชุด bias นะครับ แนบกับ sink นะครับ ใช้ sink ศูนย์ ห้า แปด ทั่วๆไปนะครับ sink ศูนย์ ห้า แปด ก็ สิบ นิ้ว สิบจุดห้า นิ้วอะไรพวกนี้ครับ สะดวกนะครับทำแป๊บเดียวก็เสร็จประกอบแอมชุดนี้นะครับ วัตต์สูงนะครับ ตัวนี้วัตต์สูง เสียงจะออกแนวดุดันนะครับ ตัวนี้ ออกแนวดุดัน กระเดื่องจะเด่นตัวนี้นะครับ แต่ว่าบอร์ด bridge เนี่ยก็คือ จะใช้ไฟสูงไม่ค่อยได้นะครับ ก็ไฟก็ประมาณสัก หม้อแปลง สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ อะไรประมาณนี้ครับ ความร้อนไม่สูงมาก นะครับ ควบคุมอุณหภูมิง่าย พัดลม high speed ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ เป็นบอร์ดสำหรับซ่อมพวก เอ็น พี อี C สามพันหก C ห้าพัน นะครับ ช่างที่ประสบปัญหาว่าบอร์ดไหม้เยอะนะครับ บอร์ดไหม้เยอะแล้วมันซ่อมไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซ่อมแล้วมัน มันไม่เสถียรอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้คือเราปรับแต่งเรียบร้อยนะครับ ปรับแต่งเรียบร้อย เซตให้เรียบร้อย แล้วก็ test ให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ ต่อสายถูกก็ใช้งานได้เลย ขอให้ชุด output มันยังไม่พังนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขายดีครับ ตัวนี้ C สองพันสอง นะครับ เป็นบอร์ดซ่อม C สองพันสอง นะครับ C พันแปด นะครับ เอ็น พี อี นะครับ ก็ ปัญหาของ เอ็น พี อี C พันแปด C สองพันสอง เนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ย จะซ่อมไม่จบนะครับ ซ่อมไม่จบ ซ่อมแล้วเปิด เปิดมันก็ดังนั่นแหละ แต่เวลาไปใช้งานจริงมันพังนะครับ ก็ ตัดปัญหาครับ เปลี่ยนบอร์ดยกบอร์ดเลยครับ connector input นะครับ connector ไฟเลี้ยง connector ชุด อ่า panel ด้านหน้านะครับ อะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เอาอันเก่าเสียบได้เลยนะครับ ตำแหน่งเหมือนเดิมไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ก็ตัวนี้บอร์ดหนึ่งมัน แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท ก็เราไม่มีรีเลย์ให้นะครับ แกะรีเลย์จากตัวเก่าใส่ได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่รีเลย์จะไม่เสียนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งตัวนี้ตัวนี้เพิ่งมานะครับ เพิ่งมาใหม่ นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดของ ใช้สำหรับซ่อมเปลี่ยนของ Vortex นะครับ Vortex Bostech นะครับ พวก สองพันสี่ วี แซด อ่า สามพันหก วี แซด สามพันหก อาร์ เอส อะไรพวกนี้ครับ นะครับ จะเป็นวงจรเดียวกันนะครับ อ่า ยกเว้น สองพันสี่ อาร์ เอส จะเป็นอีกวงจรหนึ่ง อันนั้นยังไม่ได้ทำนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายครับ นะครับ ง่าย ก็บอร์ดทุกตัวบอร์ดเนี่ยที่วางขายก็คือ test ให้เรียบร้อยแล้วครับ เอาไปใส่ถ้ามั่นใจว่า อ่า ลงอะไรถูกนะครับ ชุด output ไม่เสียก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้บอร์ดหนึ่งหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ในส่วนของช่างคนไหนที่มีปัญหาเรื่องกล่องดำนะครับ กล่องดำพวก CPU หนึ่งพัน ของ Vortex สามพันหก อาร์ เอส สามพันหก วี แซด สองพันสี่ วี แซด อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้เลยครับ ครับ ปัญหาเวลา output ช็อตนะครับ กล่องดำพัง หรือว่า ปัญหาเวลาเครื่องมีอายุการใช้งานที่ สาม ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ คุณจะใช้เครื่องหรือไม่ใช้เครื่องก็ตามนะครับ กล่องดำมันจะเสียนะครับ ตะกั่วข้างในมันจะร่อน นะครับ ก็ตัวนี้ จบปัญหาเลยครับ ง่ายๆ ถอดอันเก่าออกแล้วใส่อันใหม่นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ บอร์ดหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาทครับตัวนี้หนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับส่วนตัวนี้เป็นของ ห้าพัน RMS นะครับ ห้าพัน RMS ก็ เริ่มที่จะก่อปัญหาแล้วฮะ ก็ ขายกันได้เรื่อยๆนะครับตัวนี้นะครับเป็น CPU หนึ่งพัน เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเป็นเป็นวงจรเดียวกันกับตัวนี้นะครับแต่ว่าตำแหน่งขามันจะไม่เหมือนกันนะครับมีการสลับขานู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับก็ราคาเท่ากันครับหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งแผ่นนะครับ เอาหมดแล้วครับทีนี้เดี๋ยววันหน้าเนี่ยจะนำเสนอการประกอบบอร์ดนะครับ การประกอบบอร์ดเป็นเป็นชุดโมดูลนะครับเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาเป็นเป็น i2000 นี้ก่อนนะตัวนี้จะยอดขายค่อนข้างเยอะนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการแนวทางนะครับจะได้ง่าย โอเคนะครับก็วันนี้นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ